วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศยุติสัญญากับมาซาทาดะ อิชิอิ จากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย แม้เพิ่งพาทีมชนะไชนีสไทเป หก ประตูต่อหนึ่ง ลุ้นเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อมองถึงความเป็นไปได้ในภาพรวม มีรายชื่อตัวเต็ง สาม ราย ที่กำลังว่างงานจากการคุมทีม ที่พร้อมเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่คนใหม่แห่งทัพช้างศึกประกอบด้วยแอนโทนีฮัสสัน ชินแทยง และป้าคังซอ ส่วนโค้ชชาวไทยอย่างสสมภพประเสริฐ และทัชตะวันศรีปาน ที่มีกระแสจากแฟนบอลอยากให้มาคุมทีมชาติไทย ยังเป็นไปได้ยากเพราะทั้งคู่กำลังทำผลงานได้ดีกับการคุมสโมสร สำหรับฮัสสัน เป็นอดีตกุนซือบีจี ปทุมยูไนเต็ด ที่ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิค สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ขณะที่ชินแทยง อดีตกุนซือทีมชาติอินโดนีเซีย เคยคว้ารองแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ แพ้ทีมชาติไทย แถมยังเคยคุมเกาหลีใต้ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ชนะทีมชาติเยอรมนี ปัจจุบันเพิ่งว่างงานจากการคุมทีมเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หลังเพิ่งมีโอกาสไปคุมอุนซานฮุนไดยอดทีมจากเคลีกเกาหลีใต้เพียง หกสิบห้า วันเท่านั้น ด้านปาร์คฮังซอ อดีตกุนซือทีมชาติเวียดนาม เคยพาทีมเป็นแชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบแปด ที่ว่างงานจากการคุมทีมตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นคนที่มีความคุ้นเคยกับฟุตบอลอาเซียนทั้งในชุดเล็กและชุดใหญ่เป็นอย่างดี เพราะสมัยที่คุมเวียดนามเคยควบคุมทีมชาติเวียดนามอยู่ ยี่สิบสาม มาด้วย ทั้งนี้การแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่ ฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอล จะมีการคัดเลือกและพิจารณาโดยเร็วที่สุดเพื่อความต่อเนื่องในการทำทีม ก่อนเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มจากเปิดบ้านอุ่นเครื่องพบกับสิงคโปร์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบุกไปเยือนศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก ฟุตบอลทีมชาติไทย
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN